Back in นานาสาระ
หยุดก่อนครับทั้งสองคนเลยนะ คือที่เห็นทั้งสองคนเขาพูดภาษาอังกฤษกันนะคะ เพราะว่าในช่วงนานาสาระของเราในวันนี้นะคะ เราก็มีหัวข้อเพื่อแสดงความคิดเห็นกันแบบไม่มีจำกัดเลยนะคะ กับหัวข้อในวันนี้นะคะมีหัวข้อว่าถ้าเกิดมีฝรั่งเข้ามาคุยกับเรานะคะจะคุยกับเขาหรือเปล่า คุยไหม
Yes, yes, yes.
เอาเป็นว่าเราไปเข้าสู่ช่วงนานาสาระกันดีกว่าครับ
นานาสาระ
ถ้ามีชาวต่างชาติเข้ามาคุยด้วย จะคุยกับเขาหรือไม่
คุยครับ เพราะว่าเป็นการฝึกภาษาอังกฤษไปในตัวทำให้เราเก่งภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้นครับ
คุยครับเพราะเราจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนครับ
คุยค่ะ ก็ช่วยเขาเพราะเหมือนแบบบางทีเขาอาจจะมาถามทาง
คุยค่ะ เพราะว่าถ้าเราเขามาขอความช่วยเหลือเราจะได้รักษาน้ำใจเขาแล้วเราก็พูดคุยกับเขาด้วยค่ะ
ถ้าน้องๆได้มีโอกาสเจอชาวต่างประเทศ เข้ามาพูดภาษาอังกฤษด้วยเนี่ยพี่ก็ขอแนะนำว่าอย่าหนีอย่ากลัวอย่าอาย ถ้าสมมติเราฟังไม่เข้าใจสิ่งที่เขาพูด ก็พูดง่ายๆค่ะว่า excuse me ก็คือเป็นการบอกขอโทษนะคะ ช่วยพูดใหม่ได้ไหม หรือ again please แล้วก็เวลาที่จะโต้ตอบก็ไม่ต้องไปนึกถึง grammar ที่ครูสอนอะไรที่โรงเรียน พูดง่ายๆนะคะ เป็นคำศัพท์ง่ายๆที่เราใช้ แล้วถ้าที่สุดแล้วเนี่ยยังไม่สามารถเข้าใจเขาได้ หรือยังไม่สามารถตอบเขาได้ จูงมือเขาไปเลยค่ะ พาเขาไปหาเจ้าหน้าที่หรือพนักงานที่จะสามารถช่วยเหลือเขาได้ อย่าทิ้งให้เขาเคว้งคว้างนะคะ
โอ้ เรียกได้ว่านานาความคิดเห็นจริง ๆ แล้วนะคะเพิร์ทคิดว่าไงครับ
ก็ถ้าเป็นเพิร์ทเหรอ ก็คงจะคุยนะ เราก็ได้ฝึกภาษาด้วยเนาะอะไรอย่างนี้
ค่ะ แล้วน้องฟานเซสล่ะครับ
หนูว่า ถ้าเราคุยกับเขามันก็จะดีนะคะเผื่อแบบถ้าเขาเพิ่งมาจากต่างประเทศอ่ะแล้วเขามีข่าวเหมือนแบบมีโลกใหม่ที่ประเทศเขาจะมาประเทศเราเราก็ควรจะฟังกับเขาด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับสำหรับพี่นะคะ ถ้าคุยกับฝรั่งจริงๆเนี่ยถือว่าได้คุยกับเจ้าของภาษาเนี่ยเราก็จะได้ซึมซับสำเนียงของเขานะคะว่าเขาเนี่ยออกเสียงยังไงเนาะแล้วก็อีกข้อดีอีกอย่างนึงครับเราก็จะได้ฝึกภาษาอังกฤษด้วยเพราะว่าตอนนี้นะคะภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาสากลแล้วเนาะเราก็จะได้ฝึกให้พูดคล่องๆครับ
ใช่ค่ะ